AfterWork Podcast Give you good inspiration. สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของคุณรวิศ Mission to the Moon ชื่อ Unstructured หรือวิธีคิดไร้กระบวนท่า ในโลกที่มีวิกฤตและการเปลี่ยนแปลงมากมาย ผมว่าเล่มนี้เหมาะกับการอ่านเพื่อปรับทัศนคติให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงนี้มากครับ เพื่อนๆคิดว่าความสำเร็จมีรูปแบบตายตัวไหมครับ ก่อนจะตอบกัน ผมขอยกตัวอย่างที่คุณรวิศเล่าในเล่มนี้แบบนี้นะครับ เพื่อนๆคงคุ้นหูกับคำว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวกันใช่ไหมครับ ความสำเร็จก็เป็นเช่นนั้นครับ ในปี 1955 ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย มีชายชื่อว่าวอลต์ดิสนีย์ได้ทำตามความฝันของเขาสำเร็จ คือเปิดสวนสนุกที่ชื่อว่าดิสนีย์แลนด์ ซึ่งการวางแผนยาวนานเกือบ 20 ปี แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ มีเด็กชายอายุ 10 ขวบมาสมัครงาน กฎหมายแรงงานตอนนั้นไม่ได้เข้มงวดมาก เด็กชายคนนั้นเลยได้เข้าไปทำงานที่สวนสนุกแห่งนี้ ในช่วงเวลาว่างเด็กชายคนนี้มักจะชอบอยู่แถวร้านที่มีโชว์การแสดงมายากล ที่เป็นสิ่งที่เขาสนใจมาก จนในที่สุดเขาได้ย้ายมาทำงานที่นี่ และเขาก็ได้เรียนรู้วิธีการเล่นกลต่างๆและการแสดง ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เขาค้นพบตัวเองว่าตัวเองเป็นคนชอบการแสดงอย่างมาก ตอนเรียนมัธยมเขาก็เริ่มไปแสดงที่คลับเล็กๆตามโรงละครต่างๆ ต่อมาเขาย้ายมาเรียนที่มหาวิทยาลัย UCLA แต่ก็ได้หยุดเรียนตอนอายุ 21 แล้วก็ยังคงแสดงในคลับเล็กๆต่อไป การแสดงของเขาไม่ค่อยได้รับความสนใจจากผู้ชมมากนัก ชีวิตอีก 10 ปีของเขาก็ยังวนอยู่ที่เดิม แต่โชว์ของเขาก็ค่อยๆยาวขึ้นจาก 5 นาที เป็น 10 นาที เป็น 15 นาที และ 20 นาที ต่อมาเขาได้พาตัวเองเข้าไปแสดงเดี่ยวไมโครโฟนในที่ต่างๆ จนมาถึงที่ Saturday Night Live และที่นี้เองเป็นที่ที่เขาได้แจ้งเกิด เพราะมีผู้ชมชอบเขามาก ยอดผู้ชมเป็นหลักล้านคน และได้ปรากฏตัวในรายการนี้ถึง 27 ครั้ง ต่อมาเขาก็ได้ออกอัลบั้ม A Wild and Crazy Guy ในปี 1978 และขึ้นลำดับที่ 2 ของสหรัฐอเมริกา มียอดขายหลักล้านก๊อปปี้ สมัยนั้นถือว่าเยอะมากๆนะครับ และเขาก็ยังได้รับรางวัลแกรมมี่ถึง 2 รางวัล และได้เล่นภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง จนเขากลายมาเป็นนักแสดงตลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคนั้นเลยครับ ชายผู้นี้ก็คือสตีฟ มาร์ตินครับ นักแสดงที่เคยเล่นในคลับที่ไม่มีคนสนใจ จนกลายมาเป็นนักแสดงตลกที่คนรู้จักมากที่สุดในโลก มีคนถามเขาว่าเขาทำได้อย่างไร สตีฟ มาร์ตินได้ตอบว่า สิ่งที่เขาทำไม่รู้ใช่เคล็ดลับหรือเปล่านะ เขาเพียงแค่พยายามเริ่มทีละเล็กละน้อยลองไปเรื่อยๆ ไม่ work ก็เปลี่ยน ปรับปรุงไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ เขาไม่หยุดทำและหยุดค้นหาครับ ในภาพจำที่เราเห็นในสังคมส่วนใหญ่ของคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ มักจะมีภาพจำที่เขาจะต้องทำอะไรที่แตกต่างจากคนธรรมดา ที่ไม่รู้หรือไม่ทำแน่เลย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความสำเร็จอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำออกมาแล้วเจ๋งๆ หรือยากๆเสมอไป บางทีใจความสำคัญอาจจะเป็นแค่สิ่งที่ธรรมดาธรรมดา ที่เราทำแล้วไม่ยอมหยุดนั่นเองครับ นี่เป็นเพียงเรื่องส่วนหนึ่งของเล่มนี้นะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญและวิธีคิดดีๆ ยังมีอีกมากมายในเล่มนี้ครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้ออ่านกันได้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระและแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ After Work สวัสดีครับ